ห้าจุดห้า คำสั่ง Point Point เป็นคำสั่งการวาดจุดนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นการกำหนดตำแหน่ง นะฮะ วิธีการเข้าคำสั่ง Point นะครับ ก็เลือก คำสั่ง Point นะครับ ที่ Toolbar แล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเลือกคำสั่ง Point จากนั้น เราสามารถที่จะคลิกตำแหน่งต่างๆ ที่เราต้องการเพื่อให้เกิดจุดนะครับ ตามตำแหน่งที่เราคลิกได้นะครับ ดังนี้ จะสังเกตเห็นว่าเราจะมองยากมากนะครับสำหรับจุดที่เกิดขึ้น นะครับ สิ่งที่ตามมาที่เราต้องเข้าไปปรับแก้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ Point Style นะครับ Point Style เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปรับรูปแบบของจุด นะครับ ซึ่งการปรับรูปแบบของจุดเนี่ยสามารถเข้าโดยการ ไปปรับที่เมนูบาร์นะครับ หัวข้อคือ Format นะฮะ แล้วก็ไปที่ Point Style นะครับ กดคลิกเมาส์เข้าไปที่ Point Style นะครับ ก็จะปรากฏรูปแบบของ จุดนะครับ ที่เราสามารถปรับได้โดยการ ที่โปรแกรมเนี่ยจะตั้งไว้เป็นรูปแบบของจุดนะครับ เราสามารถเลือกรูปแบบของจุดได้ตาม ที่โปรแกรมเตรียมไว้ให้นะครับมีตัวอย่างผมผมเลือกในแบบรูปแบบนี้แล้วกันนะครับ Point ที่เกิดขึ้นก็จะเปลี่ยนจากที่จุดเป็นจุดก็จะกลายเป็นรูปแบบตามที่เราเลือกไว้ นะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็น Point size ก็คือขนาดของจุดนะครับ ตอนนี้ถูกตั้งไว้ที่ขนาด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการแสดงผลของจุดนะครับ ก็จะมี สอง แบบก็จะเป็น set size relative to screen นะครับ กับ set size in absolute unit ก็จะเป็น set size relative screen เนี่ยก็จะ มันจะปรับขนาดของการแสดงผล point ไปตามการซูมเข้าและซูมออกนะครับ มันจะเล็กจะใหญ่ขึ้น ตาม ขนาดของการซูมหน้าจอ แต่ขนาดของ point ถึงจะใหญ่จะเล็กเนี่ยก็ไม่ได้มีผล กับขนาดของจุดจริงๆ เนื่องจากมันเป็นแค่การแสดงผลเท่านั้น ส่วนถ้าอยากให้จุดมันมีขนาดเท่าเดิมตลอด ไม่ว่าจะเป็นการซูมเข้าหรือซูมออกนะครับ ให้เราปรับโหมดไปใช้ที่ set size in absolute unit นะครับ ตัวอย่างก็คือเลือกตรงนี้นะครับ อันนี้เราตั้งไว้ที่ ห้า ก่อน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะใช้เท่าไหร่นะครับ เอาค่า ตัวเลขตัวนี้ยืนยันไว้ก่อนนะครับ ก็โอเค นะครับ สังเกตนะครับ ผมสร้างเส้นตรงตรงนี้ไว้ จริง ๆ แล้ว นี่คือหนึ่งเงื่อนไขที่ที่เราจะมาจะต้องปรับ point ให้มันมันมีรูปแบบอื่น ก็คือถ้าเราเอาจุดไปวางบนเส้นเนี่ย เราจะมองไม่เห็นเลยว่าจุดที่เราวางเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แต่พอเราเปลี่ยนจากลักษณะของจุดนะครับ เป็นรูปแบบอื่นเนี่ย เราจะมองเห็นทันทีว่าจุดที่อยู่บนเส้นเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง ตอนนี้ผมวางตำแหน่งจุดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราเปลี่ยนรูปแบบจุดดูนะครับ เห็นไหมครับว่า จุดของเส้นนะครับ จุดบนเส้นเนี่ยก็จะมีรูปแบบ ที่เปลี่ยนไปเราก็จะมองเห็นชัดขึ้นนะครับ แต่ขนาดอาจจะเล็กไปหน่อย เราสามารถที่จะเข้าไปปรับนะครับ ขนาดได้อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เราตั้งไว้ที่ห้านะครับ ที่ format นะครับ แล้วก็ point style นะครับ เราอาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบ นะครับ ก็พิมพ์แก้ไขเป็น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ enter นั้นขนาดของ point นะครับ ก็จะใหญ่ขึ้น อ่า โอเคครับ